สวัสดีค่ะ วันนี้เฌอแตมจะมา รีวิวสกุชชี่ในแบบสีชมพูทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดห้าชิ้น ค่ะ มาดูกันชิ้นที่หนึ่งกันเลยค่ะ โอ้ย มาเสร็จแล้ว จะซูมหน่อยนะ ชิ้นที่หนึ่งก็จะเย็นที่สุดเลยนะคะ ในหมวดสกุชชี่ ของเราคือหมีนะคะ มากับหลังสุดนะคะ ข้างหลังค่ะ นี่มันขาดแล้วหูมันก็ขาดตัวหูข้างนี้ที่เหลืออยู่มันก็ใกล้จะขาดแล้วค่ะ นุ่มสโลว์นะคะ อันก็เป็นสกุชชี่ นี่นะคะ อันนี้จะขาดแล้วค่ะ เอ้ยแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะมันขาด มันเขียนว่าจะเขียนว่าอองฟองมันก็เขียนไม่ได้ ค่ะ นี่ค่ะ นี่สีชมพู เป็นรูปแพนด้าถ้าจนฉีกขาดนะคะ เป็นข้างๆค่ะ มาชิ้นต่อไป หาก่อนหาก่อน มา เดี๋ยวเรา มาเอาคู่กันนะคะ อันนี้แพนด้าบันนะคะสีชมพู สโลว์นุ่มสโลว์ มากสโลว์ไลท์มาก
เอาไปขนกระป๋องมาเถอะตามยายยายหิวน้ำเย็นเต็มแกะละนะ
รูป อันนี้ก็เป็นแบบขององฟองหมดเลยนะ ถ้ามันเป็นอย่างไร ของเราหมดเลย มันสโลว์มากเลยนะคะ เรามาซื้อมาจากทั้งหมดนี้ซื้อมาจากร้าน อย่างพวกนี้นะคะ แบบเนี้ย กับแบบเนี้ย มีอยู่สี่ชิ้นนะคะ ที่ซื้อมาจากร้านทุกอย่างสิบบาทชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ค่ะ ก็ชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะ แล้วก็ ชิ้นนี้ซื้อมาจากร้านใกล้บ้านนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไม่แล้ว